สวัสดีจ้า คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ล่าสุดประจำวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 66 ค่ำคืนนี้จะมีฝนอยู่ที่ไหน แอดมินอัปเดตรายจังหวัดให้ทั่วไทย พร้อมกับอัปเดตรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรดาร์ล่าสุดของวันนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้ลักษณะอากาศทั่วไป บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่จะมีฝนบ้างบางแห่งบางพื้นที่ เรดาร์ล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง ยะลา และนราธิวาส ถัดมาเรามาเช็คเรดาร์ของภาคอีสานค่ะ เรดาร์ที่ 1 ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย อำเภอหล่มเก่า อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อีกหนึ่งเรดาร์นะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ขอนแก่น และสปป.ลาว ถัดมามาเช็คที่ภาคเหนือค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองฝนโปรยกำลังอ่อน จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่ลาน้อย แม่เสียง สบเมย จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอฝาง พร้าว แม่แตง แม่แจ่ม จอมทอง ดอยเต่า อมก๋อย จังหวัดพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน อำเภอลี้ จังหวัดลำปาง อำเภอวังเหนือ แจ้ห่ม เถิน แม่พริก จังหวัดแพร่ อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย จังหวัดตาก อำเภอท่าสองยาง สามเงา แม่ระมาด และแม่สอด คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ